หอหีบฝึกออกเสียงพยัญชนะฝึกเขียนตามเส้นประฝึกเขียนแบบไม่มีเส้นประฝึกเขียนแบบไม่มีบรรทัดห้าเส้น น้องๆครับรูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้อ่านออกเสียงว่าหอหีบน้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มาตูมนะครับหอหีบหอหีบหอหีบน้องๆจำได้แล้วใช่ไหมครับรูปพยัญชนะนี้คือหอหีบ ส่วนเสียงของพยัญชนะเมื่อน้องๆต้องการออกเสียงพยัญชนะหอหีบจะออกเสียงว่าหอน้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มาตูมนะครับหอหอหอน้องๆครับเมื่อน้องๆรู้จักรูปของพยัญชนะและฝึกออกเสียงพยัญชนะแล้ว ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับรูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้คือหอหีบหอหีบหอหีบส่วนเสียงของพยัญชนะออกเสียงว่าหอหอหอ น้องๆครับน้องๆจะต้องฝึกออกเสียงพยัญชนะบ่อยๆนะครับน้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มาตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มาตุมตามตัวอย่างเลยนะครับ นัอน้องจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มาตุมตามตัวอย่างเลยนะครับ